โอ้โหวอร์มอะไรเนี่ยเสียงดังตึ้งตั้งตึ้งตั้งแต่เช้าเลย
ถ้าผมไม่มีคนแปะบอลด้วยครับพี่สอ
อ๋อขาดคนรับส่งบอลฮะ
ถั่วต้มเลยฮะ
จัดไป เอาละครับ EP นี้นะครับแน่นอนครับต้องเป็นการฝึกแบบรับส่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีผู้เล่น
ครับ
2 คนขึ้นไปใช่ไหมวอร์ม
สองคน ใช่ครับ
นะครับแน่นอนครับ basic พื้นฐานอันนี้นะครับสำคัญที่สุดในการเล่นฟุตบอลเลยนะครับต้องใช้ในทุกระดับชั้นแน่นอนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปฝึกนะครับสิ่งสำคัญที่เราต้องทำคืออะไร ต้องไปวอร์มร่างกายก่อนนะน้องวอร์ม
วอร์มฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวไปวอร์มกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปฝึกกันทีหลังครับ
ชื่อวอร์มต้องไปวอร์มฮะ
ไป การวอร์มในวันนี้นะครับจะต้องมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เคลื่อนร่างกายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าแบบฝึกของเราในวันนี้จำเป็นจะต้องใช้การเคลื่อนที่และก็ใช้การ movement อยู่พอสมควรนะครับท่าแรกนะครับในการที่จะวอร์มในวันนี้นะครับก็คือการเคลื่อนที่นะครับเหมือนกับจ็อกกิ้งอยู่กับที่นะครับแล้วก็เตะเท้าไปด้านหน้าแบบนี้นะครับเป็นการวอร์ม ช่วงขาของเรานะเพราะวันนี้เราต้องใช้ขาเยอะนะครับ แบบนี้ นะครับอันนี้คือท่าแรกนะครับทำสักประมาณ30วินาทีหรือว่าข้างละ10ครั้งก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็มาท่าที่2ครับท่าที่2เนี่ยเช่นกันครับเราซอยเท้าอยู่กับที่นะครับเหมือนจ็อกกิ้งอยู่กับที่แล้วก็ยกเท้าเข้ามา เหมือนเราแปฟุตบอลครับเหมือนส่งฟุตบอลอย่างนี้นะแล้วก็ใช้มือแตะอย่างนี้นะครับเนี่ยทำอย่างนี้ เช่นกันครับประมาณ30วินาทีหรือว่าข้างละ10ครั้งก็ได้นะครับเพื่อเป็นการวอร์มพวกข้อต่อต่างๆนะครับหรือว่าพวกเอวพวกสะโพกนะครับเราจะต้องใช้ในการที่จะรับส่งฟุตบอลครับผม ครับผมการฝึกใน EP นี้นะครับจะเป็นการฝึกทักษะฟุตบอลก็คือการรับส่งฟุตบอลน้องวอร์ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะนี้เนี่ยนะครับจะต้องมีคนที่ฝึกกับเราเนี่ยอย่างน้อย2คนขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะต้องมีคนหนึ่งที่ส่งแล้วก็มีคนหนึ่งที่รับนะครับการรับส่งนะครับโดยวิธีการส่งบอลแล้วก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกคือการส่งบอลคนที่ส่งฟุตบอลเนี่ยสมมติผมเป็นคนส่งนะครับ ลูกฟุตบอลเนี่ยจะอยู่ระหว่างเท้าระหว่างลำตัวของเรานะครับแล้วก็เท้าวางเนี่ยเราถนัดขวาสมมุติให้วางเท้าซ้ายไว้ข้างบอลนะครับแล้วก็ใช้เท้าขวาเนี่ย ใช้ข้างเท้าด้านในของเท้าเราเนี่ยนะครับสัมผัสลูกฟุตบอลแล้วก็กระแทกบอลออกไปนะครับเพื่อส่งแรงให้บอลเนี่ยวิ่งไปหาคนที่รับนะครับอันนี้คือคนที่ส่งนะฮะส่วนคนที่รับนะครับน้องวอร์มก็
ครับ
เวลาคนที่รอรับก็ให้อยู่กับที่เนี่ยด้วยการ footwork ไว้
ครับ
นะครับเพราะเวลาส่งฟุตบอลมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเพื่อนจะส่งแม่นไม่แม่นจะส่งเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเราต้องพร้อมที่จะเคลื่อนตัวไปรับบอลตลอดมันก็
ครับ
footwork ไว้นะครับพอบอลส่งมาเนี่ยใช้ข้างเท้าด้านใน เหมือนกันเลยเหมือนกับตอนที่คนส่งแต่เราเนี่ยไม่ต้องกระแทก
ผ่อนแรงเอา
ออกไปเราแค่ผ่อนแรงเหมือนเอาเท้าเนี่ยหยุดลูกฟุตบอลไว้ให้บอลอยู่กับที่แล้วเราก็เพื่อที่จะเล่นต่อในจังหวะต่อไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทักษะนี้มันไม่ยากนะครับแต่มันจำเป็นต้องฝึกให้คุ้นเคยนี่คือทักษะที่พื้นฐานที่จำเป็นมากๆสำหรับนักกีฬาฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเล่นระดับไหนก็แล้วแต่ระดับโลกระดับชาติระดับสโมสรเนี่ยต้องใช้แบบนี้เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้ชำนาญแล้วก็คุ้นเคยนะครับเดี๋ยวเราลองไปฝึกกันครับ
ทักษะการรับส่งหรือแปบอลที่เราฝึกไปในวันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นฟุตบอลมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนในสนาม เพราะการรับส่งบอลถือว่าเป็นทักษะหลักที่จะทำให้ลูกฟุตบอลนั้นถูกส่งไปในทิศทางที่เรากำหนดได้ และสามารถรับลูกบอลจากเพื่อนได้อย่างแม่นยำ จึงจำเป็นต้องฝึกฝนอย่างยิ่ง และควรฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ฝึกกันไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
น้องวอร์มแล้วก็ได้ลองทำกันแล้วได้คุ้นเคยฝึกกันแล้วทักษะทั้งคนรับและคนส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้องวอร์มมีอะไรครับ
ครับ ก็วันนี้มี challenge มาให้เพื่อนๆทำกันนะครับก็คือการส่งบอลผ่านช่องนะครับ
ยอดเยี่ยม สวยเอาประมาณสักกี่นาทีดี
30 วิพอแล้วฮะ
30 วินะพอละมาดูกันว่าจะได้กี่ครั้งถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ
เลยครับ
เอาละครับพร้อมแล้วนะไป challenge กันดู
ไปเลยครับ
ลุยพี่มีเวลาด้วย นี่
โอ้
มา30 วินะ
ครับ
30 วิ30 วิ วอร์มพร้อม
พร้อมครับ
5 4 3 2ไปฮึบเร็ว 1 2 3จับก่อน4เร็ว 5 6
วัน 5 7
7เฮ้ย8เร็ว
9
9เฮ้ย10เร็ว 11 2 3 14 15 16 7 18 19 20 4 วิเร็ว21
10
22 23โอ้โหพอดีเป๊ะ พอดีไงวะ เอาละครับเราทำไปกันทั้งหมดนะครับ30 วิเนี่ยเราได้23 ครั้งนะครับก็น้องๆก็ลอง
2
challenge กันดูนะครับว่าจะทำได้กันกี่ครั้งนะวอร์มนะ
ครับ ครับ
ก็อย่าลืมนะครับใครที่จะ challenge ก็ลองทำกันดูได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับน้องๆทุกคนเนี่ยลองฝึกรับส่งฟุตบอลทั้ง2เท้าดูนะครับเพื่อที่เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับถ้าเราเล่นได้2เท้าเนี่ยเราลงไปแข่งขันจริงเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ในการที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับก็อย่าลืมครับใครที่อยาก challenge กับเรานะครับก็ส่งคลิปเข้ามาได้ที่Facebook Page นะครับ Milo Thailand นะครับ EP หน้านะครับฝึกกีฬาที่บ้านกับ Milo จะมีอะไรมาให้ติดตามกันให้ฝึกกันนะครับก็รอติดตามกันนะครับน้องวอร์ม
อย่าลืมติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มาแล้วครับบ๊ายบาย